คลิปนี้สอนสร้างแบบผ้าถุงป้ายเปิดผ่าด้านในนะคะ สร้างแบบแค่สะโพกใช้วางตัดได้ง่ายๆค่ะ เมื่อสร้างแบบแล้วเราจะได้ตำแหน่งของเกล็ดแบบนี้เลยนะคะ ทุกคนสร้างง่ายค่ะ สอนละเอียดทุกขั้นตอนนะ มือใหม่ก็ทำตามได้ค่ะ อยากรู้ว่าขั้นตอนการสร้างแบบทำอย่างไรเข้าไปดูในคลิปได้เลยจ้า ง่ายมากๆ
เรามาดูวิธีการสร้างแบบกันค่ะ ต้องรู้ว่าตัวนี้ขวาทับซ้ายหรือซ้ายทับขวา ตัวนี้เป็นขวาทับซ้ายนะคะ ขวาทับซ้ายเราจะให้สันทบอยู่ด้านขวามือของเราฝั่งนี้ค่ะนะคะ เราจะเห็นว่าเกล็ดตัวนี้จะอยู่ที่ เราจะเห็นว่าเอวตัวนี้ สามสิบเจ็ดสะโพกสี่สิบสอง แตกต่างกันห้านิ้วเอง เพราะฉะนั้นอ้อยจะเอาเกล็ดข้างใหญ่อยู่ที่ หนึ่งนิ้วครึ่งค่ะ เราก็ทำแบบนี้นะคะ เราจะต้องถัดแพทเทิร์นมาแบบนี้ค่ะ แบบนี้นะคะ ชิ้นล่างเนี่ยวัดยื่นยื่น วัดยื่นไปนิ้วครึ่ง แล้วก็เอาชิ้นบนมาวางตรงนิ้วครึ่งแบบนี้ คือพูดง่ายๆว่าชิ้นบนจะสั้นกว่าชิ้นล่างนะคะ แบบนี้ค่ะ ถ้าใครเก็บข้างสองนิ้วตรงนี้ก็สองนิ้วนะคะ ตัวนี้นิ้วครึ่งก็เอานิ้วครึ่งค่ะ แล้วก็พับกระดาษมาให้ได้สันทบฝั่งนี้นะคะ นี่ค่ะ ให้ได้แบบนี้นะ เราจะเอากรีดสันทบตรงนี้ เราจะเริ่มต้นการสร้างแบบอยู่ฝั่งนี้ค่ะ อ่า เราจะเห็นว่าเกล็ดตัวนี้เราต้องการเอาใหญ่แค่นิ้วครึ่ง เราก็วัดมาค่ะ นี่ จากสันทบอะครึ่งของนิ้วครึ่งก็คือสามกระเบียดนะคะ ขีดแบบนี้นะคะ เราขีดมาได้เลยแบบนี้ เราก็จะเห็นว่านี่แบบนี้นะคะ เราจะหาเอวกันค่ะ หาเอวนะคะ ก็คือเอวสามสิบเจ็ดครึ่งของสามสิบเจ็ดคือสิบแปดครึ่ง สิบแปดครึ่งได้จุดนี้ ทีนี้เราจะมีเกล็ดสองเกล็ดค่ะ เราจะเอาเกล็ดใหญ่ละหนึ่งนิ้ว เราจะเอาเกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้ว สองเกล็ดก็คือสองนิ้ววัดยื่นออกไป สองนิ้วก็คือได้จุดนี้นะคะ เนี่ยวัดยื่นออกไปได้จุดนี้ เราจะเห็นว่าตรงนี้แหละเป็นเส้นพับป้ายแล้วค่ะ เนี่ยตรงนี้เป็นเส้นพับป้าย และตรงนี้จะเป็นป้ายเป็นเส้นเนี่ยแบบนี้ค่ะ เขาจะพับไปด้านในแบบนี้สำหรับป้ายที่ผ่าด้านในนะคะ จะทำไม่เหมือนป้ายเปิดตลอดนะ เนี่ยเขาจะมาติดกันอยู่แบบนี้เลย เพราะฉะนั้นอ่ะอ้อยทำเส้นพับป้ายให้แบบนี้แล้วนะ เนี่ยพับเข้าไปแบบนี้ก่อนก็ได้ค่ะนะคะ หลังจากนั้นเราจะมาหาเกล็ดกันค่ะ เกล็ดเราจะเห็นว่า เกล็ด จากเนี่ยจากเส้นพับป้ายเนี่ยวัดมาที่ตรงเนี่ยตรงข้างเนี่ยที่เราขีดไว้เนี่ยได้เท่าไหร่แบ่งครึ่ง เป็นเส้นกลางหน้าได้จุดนี้ แต่เส้นกลางหน้ายังไม่ใช่วัดแบ่งครึ่งอีกครั้งหนึ่งจากกลางหน้ามาตรงข้างเกล็ดนี่ ได้จุดนี้ แบบนี้นะคะเนี่ยจุดนี้แหละจะเป็นจุดที่เราจะขีดเกล็ดอ่ะตรงนี้ก็ทำเหมือนกันจากกลางหน้ามาที่ตรง จากกลางหน้ามาที่ตรงพับป้ายนะได้จุดนี้ เราก็ขีดเกล็ดใหญ่ หนึ่งนิ้วค่ะ เกล็ดยาวห้านิ้วครึ่ง วัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้วรวมเป็นหนึ่งนิ้ว เนี่ยที่เราบวกไว้สองนิ้วก็คือใช้ไปหนึ่งหนึ่งนิ้วแล้วนะคะเราจะใช้อีกหนึ่งนิ้วก็คือเกล็ดนี้ค่ะ เกล็ดยาวห้านิ้วครึ่ง เกล็ดใหญ่หนึ่งนิ้วนะคะวัดเข้าออกฝั่งละครึ่งนิ้ว นี่เราได้แล้วค่ะเมื่อเราได้แล้วเราจะกลิ้งตำแหน่งของเกล็ดเนี่ยลงไปเนี่ยตรงเนี้ยที่เราขีดไว้เนี่ยเราก็กลิ้งลงไปด้วยจะได้เป็นเกล็ดหนึ่งข้างก่อนนะคะแล้วเราจะมาขีดเกล็ดที่เราวัดยื่นไปนิ้วครึ่งเนี่ยก็คือจะไปอยู่ด้านนี้แทนนะคะอ่าทีนี้เรากลิ้งเลยค่ะแต่ก่อนจะกลิ้งเดี๋ยวให้พับนี้ออกมาก่อนนะเขาจะได้ไม่มาติดจะได้ไม่งงนะคะพับออกมาก่อน อ่ะกลิ้งลงไปนะเกล็ดที่เราขีดไปเนี่ยจะเป็นชิ้นหลังแทนแล้วค่ะทีเนี้ยนะคะ ตรงนี้จะเป็นชิ้นหลังแล้วนะ นี่ค่ะแบบนี้นะคะอ่ะติ๊กเส้นนี้ไว้ เส้นพับป้ายเนี่ยติ๊กไปเพื่อจะไปขีดเป็นเกล็ดข้างของฝั่งชิ้นหลังตรงนี้อ่ะที่เราทบไว้เราก็ขีดลงไป จากสามกระเบียดก็จะเป็นนิ้วครึ่ง ตามตำแหน่งของเอวเรานะคะหลังจากนั้นเราก็กางออกมา เนี่ยที่เราขีดออกมาก็คือเส้นนี้ นี่นะคะพับแบ่งครึ่งก็คือเส้นนี้ที่เราพับไว้เมื่อกี้เนี้ยนะคะอันนี้คือเกล็ดข้างหนึ่งข้างนะคะ เกล็ดข้างนะคะทีนี้เราจะเห็นว่าเกล็ดที่เรากิ้งออกมาเมื่อกี้เนี้ย เมื่อเราได้เกล็ดข้างตรงนี้แล้วเราก็ติ๊กตรงที่ว่าเราติ๊กตรงเส้นพับป้ายตรงเนี้ยเราวัดยื่นออกมาได้เลยค่ะเป็นเกล็ดอีกเกล็ดหนึ่งนะเพราะว่าเกล็ดต้องมีสองข้างนะ นี่นะคะวัดยื่นมานิ้วครึ่งแล้วก็แบ่งครึ่งสามกระเบียดตรงนี้ แล้วก็ขีดสุดมาที่สะโพกได้เลย แปดนิ้วเนี่ยนะคะ นี่แบบนี้ค่ะเราจะได้เกล็ดข้างสองข้างแล้วค่ะ เกล็ดข้างนะคะ เกล็ดข้างตรงนี้ที่เรากิ้งไว้เมื่อกี้เกล็ดเนี้ยสองเกล็ดเราก็ขีดลอกออกมาตามเส้นกิ้งของเรา แบบนี้นะคะได้สองเกล็ดแล้วค่ะ แบบนี้นะคะได้แล้วนะทีนี้เราจะเห็นว่า เขาจะมีเส้นการเขาเรียกว่าเดี๋ยวเราจะมาขีดเส้นเก็บเอวกันค่ะ เวลาเราวางผ้าถุงนะคะ เราจะวางอยู่ที่วัดความยาวผ้าถุงมาวางเส้นเอวบนสุดเส้นเส้นบนนี้เลยเส้นเอวนะแต่เวลาเรากิ้งเก็บเวลาเรากิ้งเส้นเอวเราจะกิ้งเส้นล่างก็คือเส้นเก็บเอวนะคะจากเส้นกลางหน้าที่เราวัดแบ่งไว้ตรงเนี้ยเมื่อกี้เนี้ยแบ่งมาตรงเนี้ย วัดลงหนึ่งเซนค่ะ หรือสามขีดนะ สามขีดสามแปดอะนะคะเราก็พับเก็บแบบนี้ แล้วเราก็ขีดแต่งเอวค่ะ ขีดแต่งเอวแบบนี้นะคะ พับมา ผ่านหนึ่งเซนมาแล้วก็ตรงข้างกับตรงป้ายเนี่ยอยู่ที่เดิมนะคะเราโค้งลงตรงช่วงหน้าท้องนั่นเองนะ เมื่อเราได้แล้วเราก็พับเส้นนี้เหมือนเดิมแล้วเราก็กิ้งเส้นเก็บเอวของเราจากชิ้นหน้า ลงไปที่ชิ้นหลัง จับให้เสมอนะ นี่ค่ะเมื่อได้แล้วอ่ะทีนี้เดี๋ยวจะขีดเส้นสีน้ำเงินให้ดูนะคะเส้นเก็บเอวนะเวลาเรากิ้งเรากิ้งเส้นนี้นะคะทุกคน แต่เวลาเราสร้างแบบหรือว่าวางความยาวเราต้องวัดเส้นบนนี้เลยเนี่ยวางเส้นนี้เลยนะ อ่ะ เมื่อกิ้งออกมาแล้วเราก็เอามาขีดตาม เส้นของเรานะคะเนี่ย กิ้งเส้นนี้นะ นี่ค่ะอ่ะเก็บข้างตรงนี้อ่ะสีน้ำเงินลงสีน้ำเงินให้ จะได้มองดูโอ้ยจะหมดแล้วนี่หมดแล้ว สีน้ำเงินของเรา ทีนี้เราจะเห็นว่าเนี่ยคือการพับป้ายแบบนี้ค่ะเราจะเห็นว่าชิ้นเนี้ยคือเขาจะมีผ่าอยู่ด้านในคือจุดเนี้ยผ่าเก้านิ้วตรงเนี้ยนะคะตรงนี้มีแปดนิ้วแต่เวลาเราวางเราติ๊กเก้านิ้วนะคะ ผ่าใน เก้านิ้ว เพราะฉะนั้นชิ้นนี้เขาจะติดอยู่กับป้ายเลยเราก็กิ้งเส้นเอวลงไปเลยนะคะเขาจะไปเกาะอยู่ด้วยกัน เนี่ย เรากิ้งก็เหมือนกันกิ้งเส้นนี้ ทีนี้เราจะมีเกล็ดอะสิ มีเกล็ดแค่เกล็ดเดียวแล้วมั้งนี่หมดแล้วนี่ มีเกล็ดสองเกล็ดนะคะทุกคนเราไม่ต้องหาตำแหน่งนะอันนี้อ้อยเอาเกล็ดสักสองเกล็ดนะ เกล็ดน้อยๆอะสิไม่มีเยอะสิเนี่ย เอาสักสามนิ้วเหรอ ห่างสักสามนิ้วนะคะเอาเกล็ดใหญ่อยู่ที่สามกระเบียดนะคะ อ่ะห่างสามนิ้วโอ้ยมันไอ้นี่ไปน้อยไป มันแคบไปเดี๋ยวเอาใหม่เอาสักสี่นิ้วก็ได้ สี่นิ้วนะคะเกล็ดใหญ่สามกระเบียด สี่นิ้วเกล็ดใหญ่สามกระเบียดอ่ะได้อยู่นะ มันจะไปติดอยู่ มันจะไปติดมากเกินไปจะไม่ให้ติดตรงนี้มากเดี๋ยวเวลามันมีปัญหาเวลาเราผ่าเนี่ยเอาใหม่นะ เอาใหม่นะเอาสามนิ้วครึ่งก็ได้เมื่อกี้สามนิ้วมันน้อยไปสามนิ้วครึ่งอะเกล็ดใหญ่สามกระเบียดแบ่งครึ่งคือจุดนี้ อ่ะห้านิ้วครึ่งเหมือนเดิมนี่แหละ นะคะนี่แบบนี้ค่ะ อ่ะทับถัดมาสามนิ้วครึ่งนะ คำนวณเอาแล้วแต่ผ้าที่เหลือตัวนี้จะเหลือน้อยเพราะไซส์ใหญ่ อ่ะนี่นะแบ่งครึ่งแล้วก็ขีดเกล็ดยาวแบบนี้ ห้านิ้วครึ่ง เนี่ยเราได้เกล็ดในเนี่ยผ้าถุงป้ายเปิดเขาจะมีสิบเกล็ดค่ะทุกคนเกล็ดเดียวมันน้อยไปนะเอาสักไอ้นี่เลย เอาสักสองเกล็ดละกัน นี่นะคะหลังจากนั้นเราก็กิ้งเกล็ดตรงนี้มามาที่นี่นะ นี่นะกิ้งมาเพราะว่าป้ายของเขาจะเหลือเท่ากันแล้วค่ะเนี่ยเราก็จับทาบค่ะแล้วก็กิ้งเกล็ดลงไป เพราะว่าจะต้องเท่ากันนะไม่ใช่เย็บเกล็ดอีกอันใหญ่อีกอันหนึ่งเล็กไม่ได้นะคะเพราะว่าเดี๋ยว ผ่าตรงเนี้ยเขาจะอยู่ไม่ตรงกันนะคะเขาจะเยื้อง อ่านี่ได้แล้ว นี่นะกิ้งมาเขาจะต้องเท่ากันค่ะทุกคน แต่เส้นเอวตรงนี้จะจะใช้ของเขาต่ำกว่าหน่อยหน่อยหนึ่งนะตรงนี้อ้อยเอาครึ่งนิ้วนะคะชายก็จะได้เชิดขึ้นนิดหนึ่งเอาครึ่งนิ้วพอเพราะว่าเราเหลือสั้นแล้ว ถ้ามากก็จะเหลือห้าแปดได้ นี่นะคะพับตรงเนี้ยเขาจะต้องเขาอยู่ด้านในไงอันเนี้ยเพราะฉะนั้นชายเขาจะเชิดขึ้นหน่อยเราจะต้อง เก็บเอวมากกว่า ตัวนอกนิดนึงนะคะชายก็จะได้ไม่ห้อยแลบนะคะ นี่นะแล้วกิ้งเส้นเก็บเอวก็คือกิ้งเส้นนี้นะคะทุกคน อ่ะ นี่นะ นี่จ้านี่กิ้งเส้นนี้นะจ๊ะ กลิ้ง เก็บเอวล่าง เก็บเอวเส้นล่าง กิ้งเส้นเก็บเอวเส้นล่างนะคะ อ่ะตรงนี้ผ่าเก้านิ้วเหมือนเดิมนะคะ ตรงนี้ไม่ต้องกลัวนะว่าทำไมเขาใจนี่เดี๋ยวเราจับอ่ะมันมีวิธีอ้อยอ้อยมีสอนอยู่นะไปดูผ้าถุงสีแดงก็ได้เพิ่งลงไปแต่อันนั้นไม่ได้สร้างแพทเทิร์นนะขีดเอาในผ้าเลยใครที่ขี้เกียจสร้างก็ไปเรียนได้เลยค่ะนะคะอันนี้สำหรับคนที่ ขี้เกียจคิดเอง <laughs> เอาสำเร็จไปวางเลยเอาก็ทำถ้าเกิดทำหลายตัวอ้อยก็ทำแบบนี้มาขีดทีละตัวมันมันยุ่งยากไงในผ้า ถ้าเขาตัดทิ้งหลายตัวนะอ้อยก็ทำแพทเทิร์นแบบนี้แหละไปวางเลยนี่ใครซื้อไปก็วางกี่สิบตัวก็ได้ค่ะทำเป็นงานขายก็ได้นะซื้อเป็นไซส์เป็นไซส์ไป นะเนี่ยก็จะเป็นแบบนี้ค่ะทุกคนข้างในเขาก็จะเหลือเท่ากันเนี่ยแบบนี้นะคะนี่เราก็จะมาเกยอยู่ที่ตรงนี้นะคะอันนี้ก็จะเป็นชิ้นหลัง หลังนะ หลังจ้า นี่นะคะเขาก็จะเกยกันอยู่แบบนี้เขาจะไม่มี เนี่ย เขาจะมาเกยป้ายอยู่ตรงนี้นะคะข้างเอวเนี่ยตรงนี้ติดตะขออยู่ตรงนี้แหละ นะคะ อ่ะเกยป้าย เอา เกยป้ายนะคะ เดี๋ยวจะต้องรีบออกไปส่งแพทเทิร์นก่อนนะเนี่ยเดี๋ยวฝนจะตกค่ะทุกคนรีบอ้อยรีบ นะเนี่ยได้แล้วจ้ะ นี่เนาะตรงนี้เดี๋ยวอ้อยเขียนตรงนี้นะเขียนแบบนี้ว่า ทำเป็นลูกศรแบบนี้ก็คือวัดจากชายขึ้นมา วัดความยาวผ้าถุง วัดความยาวผ้าถุง วางเส้นบนสุด วางเส้นเอวบนสุด กิ้ง เส้น เก็บเอว เส้นล่าง นะคะก็คือเราวางเส้นบนสุดความยาวเฉยๆแต่เวลากิ้งเก็บเอวเรากิ้งเส้นล่างนี่นะคะก็คือแบบนี้ถ้าใครเอาความยาวสมมุติว่าผ้าถุงตัวนั้นยาวสามสิบห้าถ้าใครจะเอาขอบในตัวขอบในตัวก็จะมีผ้าหลบให้แบบนี้เป็นผ้าโค้งๆแบบนี้นะคะเนี่ยเราก็จะหลบเพราะว่าการที่เราต้องทำโค้งๆเพราะว่าเกล็ดอ่ะเขามีใหญ่มาเรียวมาเล็กถ้าเราทำผ้าตรงอ่ะเขาจะพับแล้วมันจะย่นตรงนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราต้องมีขอบให้แบบนี้ นะคะแล้วก็มีทำให้คำนวณให้แล้วเรียบร้อยว่าไปวางผ้าได้เลย ก็คือถ้าใครเอาความยาวสามสิบห้าก็วัดเส้นบนสุดเอาขอบหลบตัวนี้เย็บเกล็ดแล้วก็ใช้ตัวเนี้ยเย็บหลบได้เลยถ้าใครเอาขอบต่างหากก็หมายถึงผ้าชิ้นเนี้ยไปวางใส่ผ้ากาวใส่ผ้ากาวเสร็จปุ๊บแล้วก็รีดทบแบบนี้เอาขอบใหญ่แค่หนึ่งนิ้วพอก็ เย็บเกล็ดเสร็จแล้วก็เอาผ้าชิ้นนี้ต่อขึ้นไปหนึ่งนิ้วเพราะฉะนั้นตอนตอนวัดความยาวเราต้องได้สามสิบสี่เมื่อรวมขอบเมื่อรวมขอบอีกหนึ่งนิ้วจะได้สามสิบห้าก็จะได้ตามนั้นนะคะอ้อยก็มีเขียน อี พี ให้เรียบร้อยแล้วค่ะไปดูได้ที่ อี พี ไหนนะ ก็มีสอนไปเยอะแยะมากเลยค่ะทุกคนแบบจนอ้อยจด อี พี ไม่ไหวไม่ไหวแล้วตอนนี้มันเยอะมากเรียนได้ฟรีหรือใครจะสั่งซื้อแพทเทิร์นก็สั่งได้อย่างที่อ้อยอธิบายไปนี่แหละค่ะ แค่นี้ก่อนนะ ชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์นะคะทุกคนลองไปทำกันดูนะ ผ้าถุงแบบนี้มันจะไม่เหลือ ใส่แล้วขอบเอวมันไม่เหลือบาน มันเป็นไซส์ของเราอะนะคะตำแหน่งของเกล็ดเขาก็จะอยู่ถูกที่ถูกทางมันไม่เหมือนกับไซส์ free size ที่เราซื้ออะอันนั้นนุ่งเกล็ดเกิดมันก็อยู่สเปะสปะเพราะอย่างที่บอกเขาทำ free size ไงคะเขาไม่ได้ทำเจาะจงว่าใครเอวนั้นเอวนี้อะนะ นี่แหละค่ะ อันนี้ก็คือข้อดีต่อให้วันหนึ่งเราอ้วนขึ้นผอมลงอะเกล็ดขยับมันก็ขยับไม่ได้มากอะสองสามนิ้วก็คือเกล็ดก็ยังมองดูไม่บิดไม่เบี้ยวอะนะคะก็ได้นะขยับตะขอเพิ่มตัวล่างเท่านั้นเองนะคะใส่ง่ายใส่สะดวกค่ะ คลิปนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะสวัสดีจ้า